ครับนี่แหละครับกองปุ๋ยหมักที่ผม ได้ทำการหมักเอาไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขี้วัวนะครับหมัก ใส่จุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดแร่ธาตุทั้งหลายนะครับ ไปเลยเด้อใส่ง่ายๆนะครับ เกษตรยุคใหม่นะครับทำง่ายๆปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพึ่ง สารเคมีให้มากนะครับ กราบสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องสวนหมูเล็กสเตชันก็จะพาพี่น้องมา ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยของเรานะครับ ที่สวนกล้วยนะครับ นี่นะครับสวนกล้วยนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ได้ตัดหญ้าให้วัวแล้วนะครับ ตัดหญ้าให้วัวจนเกลี้ยงแล้วนะครับ จะมาเกลี่ยดินนะครับ นี่นะครับ เกษตรผสมผสานเกษตรยุคใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่ เพิ่งหัดทำนะครับเพิ่งหัดทำ ยังไงก็ฝากติชมกันด้วยนะครับ ติชมได้นะครับ นี่ครับ ข่านะครับ นี่ต้นข่านะครับต้นข่า ข่าเหลืองนะครับ นี่นะครับจะใส่ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ต้นแอปเปิลที่ปลูกไว้นะครับ โตสูงใหญ่แล้วนะครับ ยังไม่มีโอกาสมาทำคลิปสักทีนะครับทำคลิป ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ แต่วันนี้จะ มาใส่ ปุ๋ยต้นกล้วยนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ ที่ ที่ได้ทำการหมักเอาไว้นะครับนี่ ใส่ทุกๆหกเดือนเลยนะครับเนี่ย ดินเริ่มร่วนแล้วนะครับ จากดินดานกลายเป็นดินร่วนซุยหน่อยๆแล้วนะครับ นี่นะครับยอดฮิตกระชายนะครับกระชายต้านโควิดนะครับ กำลังงอกอย่างสวยเลยนะครับ นี่ก็แอปเปิลนะครับอีกต้นนะครับ ต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งนะครับ คาดว่าจะน่าน่าจะติดติดลูกนะครับอีกไม่นานนะครับ รอชมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ รอติดตามชมนะครับ ผมก็ปลูกไปทั่วนะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะออกลูกหรือเปล่านะฮะ ชอบไม้แปลกนะครับ นี่ก็อะโวคาโดนะครับเพาะเมล็ดเองกันครับ ซื้อซื้อผลมากินนะครับแล้วก็เพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ เป็นความภาคภูมิใจของ ของตัวเองนะครับ อะโวคาโดนะครับเพาะเมล็ดนะครับวันนี้จะใส่ปุ๋ยให้กับ ต้นไม้ที่ ที่เราได้ทำความสะอาดเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วนะครับ หญ้าที่เหลือก็ให้วัวหมดนะครับ ไปเราพาพี่น้องไปดูกองปุ๋ยหมักที่หมักไว้นะครับ มันเปียกฝนนิดหน่อยครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ กองปุ๋ยหมักที่ผม ได้ทำการหมักเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เปียกฝนนะครับ ดูไปก็แฉะนะฮะ เพราะฝนตกเมื่อวานนะครับ ฝนตกปรอยๆมาเมื่อวานแล้วทำให้ อุ้มน้ำกับกองปุ๋ยหมักของผมนะฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขี้วัวนะครับ หมัก ใส่จุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดแร่ธาตุทั้งหลายนะครับ นี่นะฮะ หมักรวมกับฟางนะครับ ใบไผ่นะครับนี่สังเกตได้ว่ามีใบไผ่ด้วยนะครับ หมักรวมๆกันนะครับ ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับสวนของเรา ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ กำลังเริ่มเริ่มเดินนะครับ เริ่มหัดทำนะ เริ่มหัดทำยังไม่มีฝีมือฝีไม้ลายมือในการทำเราก็ ดูพวก อาจารย์ที่เขาทำเกษตรมาก่อนนะครับ เราก็ดู YouTube เอานะครับ ตามเขาไปเรื่อยๆเนาะ เรายังไม่มีวิชานะครับ เรียนรู้วิชาจากท่านผู้รู้ปราชญ์วิชาการแต่ละท่านนะครับ ที่ให้ความรู้เยอะแยะตาม YouTube นะครับ ผมก็ จะทำไปเรื่อยๆนะเพื่อความสุขความยั่งยืนนะครับ พออยู่พอกินนะครับ ไม่เอาอะไรมากมายนะครับ เราไม่มีเงินทุนอะไรนะครับ ไม่ต้องทำตามกระแสเงินทุนนะครับ ทำตามใจของเราเองเลยนะฮะ นี่นะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ ได้จากการเลี้ยงวัวนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ ได้กำจัดหญ้าให้เราได้ขี้มาใส่ต้นไม้นะฮะ ทำปุ๋ยหมักได้นะครับ ก่อนจะใส่เราก็ทำปุ๋ยหมักก่อนเด้อพี่น้องครับ ทำให้ มันฆ่า ฆ่าหญ้าเม็ดหญ้าตามขี้ครับหมัก ไปเราไปใส่กันเลยดีกว่าไป ครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับผม จะไปเข็นขี้ ขี้ปุ๋ยหมักนะครับ มาใส่ต้นกล้วยของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่รอบๆโคนนะครับ ต้นกล้วยของเราจะได้สดชื่นนะครับนี่ ใส่รอบๆโคนไปเลยเด้อใส่ง่ายๆนี่แหละครับ เกษตรยุคใหม่นะครับทำง่ายๆ ปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพึ่ง สารเคมีให้มากนะครับอันตรายต่อสุขภาพของเราเองเด้อ เราต้องทำ แบบปลอดสารนะครับปลอดสารให้ร่างกายเรา รับของที่ไร้สารนะครับรับของจากธรรมชาตินะครับ จะดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ นี่ได้ใส่ต้นแอปเปิลแล้วนะฮะ ต้นแอปเปิลน้อยนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยก็สวยนะครับ สวยเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็ต้องการอาหารเหมือนคนเรานะครับ ถ้าขาดสารอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งก็ อาจจะไม่โตนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับลาไปด้วยต้นแอปเปิลน้อยของผมนะครับ